เกเบลเกเบลย่าซื้อนี่ๆย่าซื้ออะไรมาเวลดีใจไหมลูกเกเบลคะดีใจไหมขอบคุณค่าย่าเราเหลือม่งจะให้ขอบคุณค่าอ่ะเรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องเกเบลนะคะ Happy Birthday Happy birthday to you cake <Yeah. Yeah>. cake Happy birthday happy birthday Happy birthday to you yeah. สุขสันต์วันเกิดน้องแกเบลค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงโตเร็วไวน,นะคะ โอ้โหขอบคุณอพูดด้วยค่ะขอบคุณค่ะอะกรองตึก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 กกตกตึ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 กตตึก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 ตึ มีลูกบอลด้วยว้าวว้าวว้าวขับขึ้นค่าโอ้โน้โน้อ๋อจะช่วยประกอบเหรอตรงไหนที่ฝุ่นสักสาอะไรไม,ม่ยังไม่รู้ ติดติดต็ดเต็ดเต็ดยสวยวันนี้ยากเลยไม่ได้ถ่ายรูปอ๋อช่วยเช็ดอืมดีจ้ะอืมช็ดของสานเป็นแล้วอืมมันคอยเป็นลูกสาว่านั่งไว้อ๋อช่วยแม่ประกอบอื้อยขะเป็นมันเก่งเนีอันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยมันจะพูดตอนมันเด็กๆน่ะเบียวยา ยังประกอบไม่เสร็จลกูกเช็ดก่อนต้องนนแนงสีร้องจัดหลวงแต่มันก็ฉลาด,ดนะเนีออ่ยฉลาดใช่ดหมฉลาดปะ่ะอ๋อมีด้วย フへへネルでテレへへへ